นี่ครับ โอ้มาเกี่ยวกิ่งใหม่อยู่พี่น้อง เอาเอาเอาหลุดซ้ำ โอ้ยหลุดซ้ำหลังแรก โอ้ ไปอันต้นต้นอยู่พี่น้องเอ้ย หลังแรกหลุดพี่น้องอู้ ไปครับผม โอ้ยหัว สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย ไปไปใส่ของหมานครับพี่ ของ แจ๋วครับโอ้ของมัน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  เอาเอาเอา เอาปลาคอบเฮ้ยไม่ใช่ปลากระแยงพี่น้อง ปลากระแยง เอามาแล้วพี่น้อง ปลากระแยง คุณนะครับ คุณนะครับ ควันอูลูอูลูอยู่ โอ้โห มาแล้วเจ้าที่สี่เรา หก เอ้าอยู่แล้วนี่อยู่แล้วนี่ นี่ก็อยู่ โอ้โห เลือดติดนี่ติดติดนะครับ สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมกับพบกับช่องหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง กับมื้อนี้พาพี่น้องหาเซเบ็ดที่เก่าเนาะพี่น้องนะ กับเบ็ดสี่สิบกว่าหลังพี่น้อง หายไปมือละหลังสองหลัง <laughs> รับเหยื่อมื้อนี้เขาก็เป็นเหยื่อลูกฮวกเขาพี่น้องนี่ฮะ เหยื่อเด็ดเลยพี่น้องไปเบิ่งมาจะมาหรือบ่มาเนาะพี่น้องเนาะไปรุ่นไปไซส์กันครับผม ไปลืมใส่หลังแรกเลยหลังนี้ เปลี่ยนออกมาก็ต้องจับใส่เลย ครับผม เหยื่อฮวก ไปครับ ไปครับพี่น้องใส่ต่อครับ ไปครับพี่น้องขออนุญาตใส่ครับผมเดี๋ยวข้ามก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม พบกับช่องหนุ่มจักรพลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง ก็เดี๋ยวพาพี่น้องมายามเบ็ดนะพี่น้องเนาะ เบิ่งว่าจะมาหรือบ่มาไปลุ้นไปเบิ่งกันครับพี่น้องไปครับ นี่ครับ ได้ของใหม่มาพี่น้อง พอดีว่า ไอ้มื้อก่อนนั่นไปเที่ยวฝั่งลาวได้ของมาพี่น้อง ของเบิ่งไปหมานบ่หมานของห้าสิบบาทนี่ซื้อมาซื้อมาจากฝั่งลาวนะพี่น้อง <laughs> นี่ครับผม ของหมานเฮาเป็นเด้เบิ่งหลังแรกครับ มีอาการบ่ เออ มีห้อยดึงอยู่พี่น้องหลังแรก เอ้า เอ้าแม่นบ่เนี่ย เออแม่นอีหลีเด้พี่น้องนี่ๆนี่ๆๆนั่นๆๆปลาฮอดอันต้นต้นอยู่พี่น้อง เอ้าเอ้าติดอยู่พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ <laughs> โอ้ยมาเกี่ยวกิ่งไม้อยู่พี่น้อง เอาเอาเอาหลุดซ้ำ โอ้หลุดซ้ำหลังแรก โอ้ <laughs> หอยอ่อนต้นต้นอยู่พี่น้องเอ้ยเอา ไป ยามต่อพี่น้องเอาว่าเป็นยังครับเก็บครับ มาพี่น้อง <laughs> หลังแรกหลุดเลยพี่น้องเคาะ <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ใส่ของบานซ้ำโอ้ ยังว่า หลังแรกก็ไปแล้วไป เริ่มหลังที่สองกันครับพี่น้อง อยู่มึงอยู่หลังที่สอง มันจะได้ใส่ของมานบ่ เอ้าพี่น้องโอ้ติดกันเลยพี่น้องนะครับ คุณนะครับโอ้เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะพี่น้องคุณนะ โอ้หลังสองติดกันเลยครับครับมาแล้วพี่น้อง <laughs> แต้มที่สอง หลังแรกหลุดพี่น้องอู้ หลังที่สองก็ติดกินเลยพี่น้องนะครับ โอ้เหยื่อหวก สุดยอดเลยครับเอาละพี่น้องเอ้ย เขาได้ใส่ของมานแล้วประเดิม เดิมใส่ของมานแล้ว ครับ โอ้โห <laughs> โอ้ ว้าเจ๋วครับโอ้ยของมัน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 โอ้สองหลังเหลียงเลยพี่น้องเอ้ย ไปครับผมยามต่อครับเห็นมันมันครับพี่น้อง มา ไปใส่ของมันเท่าแล้วไปยามต่อครับพี่น้องคอยมันมัน ตัวได้ยินเสียงปลาดิ้นอยู่ด้วยตัวเป็นปลากินเงี้ยรู้ว่า ไอ้ ปลาเล่นนั่นซื้อ หลังอยู่ดิ โอ้หลังนี้พี่น้อง เป็นยังไงคืออยู่หอยอยู่กัน โอ้ มันกินสะบัดเด้อนี่พี่น้อง หลังนี้ เหยื่อยังหอยอยู่อ้าวเดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บนะครับพี่น้อง ไปยามต่อเฮา โอ้ หกไหลพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปครับ ให้มันมาเด้อ ได้ใส่อีก ของมันเนาะ หลังนี้ดิ มีอาการบ่ ไม่กิน เดี๋ยวลังไง โอ้ หลุดไปแล้วพี่น้องคุณนะครับ <laughs> โอ้เสียงเด้ เออคือหลุดดีเดียวอะ อ่ะปักนี่ไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมากู้ ค่อยมาเก็บ ยามไปเรื่อยๆ บรรยากาศสดชื่น เสาร์นี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่พี่น้องเอ้ย เอ้าหลังนี้ อู้ติดอยู่พี่น้องนี่ นี่นี่มาแล้วแต่ว่าสงสัยตายตายแล้วล่ะนี่ หงายท้องเลย โอ้ มาแล้วโอ้ใส่ติดแต่เมื่อคืน โอ้แน่นเลย แต้มที่สองแล้วพี่น้องเอ้ยเอา มันมานครับ มามา ใส่ของมานเขา แต้มที่สองแต้มที่สอง อ่าขออนุญาตเก็บครับผม ปักไปก่อนพี่น้อง ไปลุ้นต่อไปครับอ่ะสองแต้มแล้วพี่น้อง โอ้มีอาการกับทุกหลังเลยพี่น้องเอ้ย ปลากินดุดิ เบิ่งดิหลังนี้ โอ้หลังนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นแปลกๆ มีอาการกับทุกหลัง ติดแต่หลังแรก โอ้ยบ่อยู่ดอกพี่น้อง เนี่ยร้อน เก็บครับผม เนี่ยร้อนก็เก็บ ไปครับผมมีช็อตเด็ดเลยไทยเบิ้งครับ ไปพี่น้องยามต่อครับ ก็ยามมาหลายหลังแล้วพี่น้อง มีโอกาสมีอาการทุกหลังเลยพี่น้อง นะฮะ อย่างเงี้ยก็ร้อน ก็ถือว่า เงี้ยหล่อนกับทุกหลังอยู่พี่น้อง กันบ่ติดกันรุด <laughs> เอ้ารุ่นต่อไปไว้นั่น แต้มที่สามเขา ได้บ่ อยู่บ่ อึบอึบอึบโอ้ เงี้ยหล่อนพี่น้อง อึบไป แต้มที่สามต่อต่อครับ อยู่ไหน คันเบ็ดคันเบ็ด อู้หอยอ่อนโตนอยู่นะพี่น้อง สะบัดสะบัด ลอยกินสะบัดเดี๋ยวค่อยมาเก็บครับ ยามไปกันครับผม หลังนี้มีอาการพี่น้องนะครับ เบ็ดงูลงงงเลยพี่น้องจักจะอยู่บ่อยู่พี่น้อง นะครับอู้ใส่จะบ่อยู่เลยนี่ นี่ฮะ มาเกี่ยวกันนี่ โอ้บ่อยู่ซ้ำ โอ้หลุดอีกแล้ว โอ้เกี่ยวกิ่งใหม่ โอ้ โอ้หลายหลังเลยพี่น้องนี่หลุดนี่ เอ้ย โถ่เอ้ย ต้องมียักดวงเบ็ดไม่มากนี่พี่น้องนะครับ โอ้พันกิ่งใหม่หลุดอีกแล้วไปครับพ่อน้องเอาไปยังยามต่อครับ หลังนี้ เส้นเดี๋ยวติดดูพี่น้องนะครับ ดูนะครับ ติดดูติดดูไปยังแค่นั้นแหละ ไปยังไปยัง ไปยังติดเป็ด เอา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  เอาปลาครอบโอ้ยไม่ใช่ปลากระแยงพี่น้อง ปลากระแยง โอ้ โอ้มาแล้วพี่น้อง ปลากระแยง <laughs> มาแล้วแต้มที่สามแล้วพี่น้อง เอา อ่ะขออนุญาตเก็บก่อนพี่น้อง เออ ปลาขยงปลาขยง มาแล้วมาแล้วแต้มที่ สามของเราครับเก็บครับพี่น้องยามต่อครับ อู้ฝน นะครับพี่น้อง ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ยไปเฝ้ายามกันครับพี่น้อง <laughs> ตกแต่เช้าเลย นี่ก็โอ้เหงื่อหล่อนอยู่เก่าพี่น้อง สามแต้มอยู่พี่น้อง เคาะสองปรากฏหนึ่ง แต้มที่สี่กันต่อ เฝ้าตกเด้อขอยามเบ็ดเสร็จก่อนเด้อ อู้อันหลังนี่พี่น้องมึงคุณนะครับหอยอ่อนต้นอยู่พี่น้อง ปลาเคาะตัวใหญ่อยู่เด้อเลยพี่น้องเลย อู้มันกินยังไงนี่ คุณนะครับ คุณนะครับ พันอูลูอูลูอยู่ โอ้โห มาแล้วแต้มที่สี่เรา โอ้ มัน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  แต้มที่สี่เขา <laughs> หอยเขาต้นนั่นต้นอยู่ เออกินกันพันกันแบบนะครับ เอา เอาขออนุญาตเก็บครับผมแต้มที่สี่มาแล้วครับ นะ ใส่ของมัน โอ้ ของมันของมันเขา โอ้กินเสือกพันต้องทำใจพี่น้องเพราะว่ามาใส่เบ็ด มายามทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะยามเช้าทีเดียวเลย บ่ได้มายามตอนกลางคืนเงี้ยก็ร้อนหลายอยู่พี่น้อง เรามีโอกาสทุกหลังเลย ไปครับผมยามต่อครับ โอ้นะครับ ฝนตกปะแปะปะแปะปะแปะใส่ใบตอง <laughs> ไปครับยามต่อหาแต้มที่หาต่อพี่น้อง หลังเลยนะ หูหลังนี้ก็ท้อยกินสะพัดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่ได้ปเปลี่ยนเยียงทีละ <laughs> ไปครับผมปล่อยมันมาเนาะ หลังต่อไป หลังนี้ล่ะ อ่ะเบิ่งก่อนเป็นยังไง เป็นจมๆแบบเสือกเองซั่น โอ้บ่อยู่หรอมั้งนี่ เสือกบ่ตึงเลย อืม โอ้ เกี่ยวกิ่งนี่อยู่พี่น้องเอ้ยไปอีกแล้วหลุดอีกแล้ว ไป ไปยามต่อครับไปครับพี่น้อง รีบยามแข่งกับเวลา ฝนก็จะลงเม็ด ตรงนี้ โอ้ฉันอยู่เหมือนเดิมครับ เหยื่อร่อนติด <laughs> ไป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  นะครับน้ำห้วยมันก็สูงอยู่ย่างขึ้นย่างลงก็เมื่อยเด้พี่น้อง <laughs> หลังนั้นล่ะ คืออยู่ เหมือนเดิมแท้ โอ้ไม่มีอะไรกินเลยหรือ ไป ตามต่อไปเรื่อยๆ หลังนี้จะใส่นอกที่นี่ ไปพี่น้องกัน ดงเบ็ดที่เส โอ้ยังอยู่เหมือนเดิมพี่น้องอ่ะ ไปครับยามต่อไปครับ ไปลองไปเบิ้ง อู้แมงผูกหลายหลายพี่น้องมาหากิน เกสรดอกไม้ โอ้ เงียบเงียหล่อน เออ เงียหล่อนเงียหล่อนอ่ะเก็บครับผม ไป ยามต่อไปครับ ไปพี่น้อง ลงไปยาม หกกับหก ใส่ระดงเบ็ดเอ้ย น้ำปัก อู้มีห้อยดึงอยู่พี่น้อง นะครับ แต่จะอยู่บ่แค่นั้นแหละ อยู่ให้บ่น้อ อยู่ให้บ่น้อ ครับ โอ้บ่อยู่ เฮี้ยงว่าหลุดหลายหลังแล้วพี่น้องโอ้ โอ้ถึงเดียวจม ไปเก็บครับผมไปพี่น้อง เบิ่งครับ ตรงนี้โอ้ โอ้หลุดอีกแล้วล่ะพี่น้องหลังนี้พี่น้องนะครับ <laughs> โอ้หลายหลังเลยพี่น้อง นะฮะ เกี่ยวกิ่ง ไม่หลุดอีกแล้วเอาไม่อยู่อีกแล้วดงเบ็ด ตียักษ์ไม่แล้วนะพี่น้องไปครับผมคุณนะครับนกน้ำ เก็บครับ โอ้เสียงไหนเนาะ <laughs> แต้มที่ห้าสิบปะเนี่ย ยามมาหลายหลังแล้วนี่ ใกล้จะเบิดแล้วนี่ ไหนนี่เนาะใส่นี่ โอ้หลังนี้ก็ห้อยดึงยังแต่บ่อยู่อีกเก่าพี่น้องเอ้ย นะครับ โอ้ หก เอ้าอยู่ตัวนี่อยู่ตัวนี่โอ้ยบ่อยู่ โอ้ขออนุญาตเก็บครับพี่น้องเดี๋ยวจะลดกันอีกละ มานอยู่ได้หรอพี่น้องน้อยจะบ่มานเนาะ แต้มที่หามาแล้วครับพี่น้องนี่ของไม่มาจากฝั่งลาวพี่น้องนี่ <laughs> กับใส่เสื้อไม่มาพี่น้อง <laughs> แต้มที่หาเขาพี่น้อง โอ้ ว่าจะประมาณก็มานอยู่ ถึงแม้หลังแรกจะหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เอา โอ้ใส่งามๆเลยพี่น้อง <laughs> เสื้อใหม่ข้องใหม่ <laughs> เอา เก็บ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  กัดทั้งใดเลยเนี่ย ที่เพดานปาก
เจ๋ว พี่น้อง พยายามต่อครับ ตามหาแต้มที่หกกันฮะ โอ้บรรยากาศยามมื้อเช้า สุดยอด ใส่ไปใส่นี่เนาะนี่ <laughs> เบ็ดนี่ก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวย่างออกไปก่อนพี่น้อง ใส่ไปที่ๆกันอยู่ หลังนี้ โอ้ยหลังนี้ก็ติดพี่น้อง คุณนะครับเป็นขาวอ่อนหวยต้นอยู่ ตายยัง โอ้ยมืน อืม <laughs> โอ้ตายแล้วล่ะพี่น้องสิโอ้ยังไม่ทันตายนะครับขออนุญาตเก็บครับ โอ้ว่า ของไหน อ๋ออยู่อยู่ดอก อ๋อ ไปพี่น้องมาละแต้มที่หกครับ ใส่งามๆอยู่ อะ แต้มที่หกแล้วฮะ ใส่ของมัน <laughs> มา กินหลายห่วย โอ้ดินยังดีครับ แค่นี้ ห่วยอันต้น <laughs> เนี่ยพี่น้องมันสะบัดลมมันจะเกี่ยวกิ่งไม้บ่กิ่งไม้ก็เกี่ยวไอ้พวกหญ้าพี่น้องอู้หลุดไปหลายหลังอยู่ สำหรับมื้อนี้ อ่ะเดี๋ยวครับตามแต้มที่ต่อครับ ตามหาแต้มที่เจ็ดกันต่อ <laughs> ของมัน ใส่ไปหม้องใดแน่นอนนี่ <laughs> โอ้ยย่างขึ้นย่างลงก็เมื่อยกันเด้อพี่น้อง เอา ย่างไปเรื่อยๆขอวางไว้ก่อน เบ็ด ได้หลังนี้ จะมีอะไรไหม โอ้โห ตกหลุมพี่น้อง เราฟังสั้นไหล มีใส่โลให้เลยมื้อนี้ โอ้ยังหล่อนกันบ้าง โอ้ โอ้เหี้ยหล่อน เก็บครับผม ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ เสร็จสิ้นภารกิจพี่น้องใส่ไปหมดสี่สิบกว่าลังครับพี่น้องเนาะ ได้มาทั้งหมดหกแต้มครับพี่น้องปลาเคาะ ห้า ปลากดหนึ่งแต้มพี่น้องก็หลุดไปหลายลังอยู่พี่น้อง <laughs> ตั้งแต่ลังแรกแล้วพี่น้องก็ถือว่าพอได้กินได้ต้มอยู่พี่น้องก็ถือว่าเป็นการประเดิม ของไม้ใส่เสื้อไม้ <laughs> ก็พอได้อยู่ได้กินนะพี่น้องเนาะก็ไม้นี่ก็ไม้ใส่อยู่หน้าไฟครับพี่น้อง ก็ไฟไฟทั้งพี่หลายอยู่พี่น้อง <laughs> ก็หลายหม่องอยู่นะพี่น้องเนาะบ่แม่นอยู่หม่องเดียวมี สามสี่หม่องพี่น้องไอ้ไฟครับพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นนะครับผมเดี๋ยวเบิ่งว่าคลิปหน้าหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นจะพาพี่น้องหาอยู่หากินที่ไหนรอติดตามรับชมครับผมสำหรับวันนี้ขอกราบลาแล้วครับ สวัสดีครับ มันๆครับ
ผลงานวันนี้ อ่ะ ประเดิม ประเดิมข้องใหม่จากฝั่งลาวเอ้าเปลี่ยนไปเอ้า
ได้อยู่แล้วครึ่งกิโล
เอ้าไม่ยอมออก เอ้าพี่น้อง โอ้
มานครับ